โอมสีคเนสยะนมหาโอมสักติโอมโอมกริโอมโอมเจมาตากีโอมลักษมีมาตา ข้าพเจ้าชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดขอความเมตตาองค์พระแม่ทุลคาองค์พระแม่ลักษมีองค์พระแม่ปรวตี องค์พระแม่กาลีองค์พระแม่ศักติองค์พระแม่มารีอมันองค์พ่อพระพิฆเนศองค์พระศิวะองค์พระพรหมองค์พระนารายณ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกๆพระองค์ทั้งสิบหกชั้นฟ้าสิบห้าชั้นดิน โปรดเมตตาประทานพรให้ข้าพเจ้าชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดบังเกิดความสำเร็จเข้ามาในชีวิตอย่างอัศจรรย์สิ่งใดที่ติดขัดขอให้ผ่านพ้นการเงินขอให้เข้ามาดีอย่างไหลอย่างสายน้ำพระแม่ธรณีพระแม่ทุรคาพระแม่ปรวตีพระแม่อุมาทุกภาคทุกปางโปรดเมตตาประทานพรเปิดการเงินให้แก่ข้าพเจ้ารับด้วยทรัพย์รับด้วยเงินรับด้วยโชคประตูใดปิดขอให้เปิดการงานใดที่สะดุดขอให้ผ่านพ้นบุคคลใดที่คิดไม่ดีขอให้ออกไปให้ไกลจากชีวิตปีใหม่นี้ข้าพเจ้าขอความเมตตาพระแม่ทุกพระองค์โปรดเมตตาประทานพรให้ข้าพเจ้าบังเกิดความสำเร็จสมหวังสมปรารถนาด้วยความเมตตาขององค์พระแม่ทุกพระองค์โอมสักติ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 โอม